สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับโสมป่าหรือว่าโสมพันปีนะคะ เราจะ ลักษณะลำต้นของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆหูกระต่ายนะคะ โสมป่าหรือโสมพันปีนะคะ สรรพคุณเยอะนะคะ ช่วยบำรุงร่างกายนะคะ เขาจะชอบขึ้นตามซอกหินหรือว่าชายหน้าผานะคะ แบบนี้นะคะ เขาจะชอบขึ้นแบบนี้ ช่วงนี้ฝนตกแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มงอกใบขึ้นมาใหม่ นี่ค่ะ แล้วก็มีข้างล่าง ข้างล่างอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะไปให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ดอกของเขาจะคล้ายๆกับดอกชบานะคะ สีจะออกส้มๆแดงๆนะคะ ดอกของเขาก็มีหลายสีนะคะ แต่ว่าแถวเขตบ้านเรานะคะ จะมีแค่สีออกแดงๆ ส้มๆ แต่ดอกของเขาเหมือนดอกชบา อันนี้เป็นต้นที่เขางอกมาจากหัวเก่าเขานะคะ พอตกหน้าแล้งเขาก็จะ แห้งไป แล้วก็พอฝนตกปุ๊บเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ นี่เป็นอย่างนี้ ปิดออก นี่นะคะ นี่เขาก็จะงอกขึ้นมา นี่แบบนี้ ช่วงที่ว่าฝนตกแล้วก็จะสังเกตเห็นได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเขางอกใบขึ้นมา แต่ถ้าช่วงหน้าแล้งก็จะดูยากนิดนึง บางทีต้องอาศัยดูตาม ดอกของเขาหรือไม่ก็ฝักของเขานะคะ เพราะว่าใบเขามันจะร่วงหมด